بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه الجمعين اللهم في الدين وعلي من التوين. رب لي صدري واسي أمري وحلي مبتاتا من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبّا ميتا باني قام جمرين نا كاب دي بوت بومي إيمان مي ستا ترق لخرب تو تن สถาชนที่รักและเคารพทุกท่านอยากจะนำพี่น้องกลับไปในยุคอดีตยุคในสมัยที่ทนาบีมอมสลอฮวัยฮิวอัลล,ล,ลัมเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็เรียกร้องสู่พระเจ้าองค์เดียวคืออัลลอฮ์สุบฮานะฮัวตาลนะครับแต่ช่วงนั้นเองก็มีพวกอาหรับเนี่ยมาถามทารุซูลว่าพวกเราเนี่ยนะครับ คือคนทุกคนเนี่ยก็จะมีตระกูลเช่นตระกูลโกเรสตระกูลอ่อตระกูลขอตระกูลงอถ้าเป็นบ้านเราก็คือนะครับมีนามสกุลเป็นลูกเต้าไหล่ท้าแต่เขาเอาเอาเป็นนามสกุลนะครับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาคนนั้นลูกของคนนั้นลูกของคนนั้นจนกระทั่งไปถึงต้นตระกูลนะครับพวกพวกโกเรสกับพวกกบน,นบีว่า พวกเราเนี่ยก็มีต้นตระกูลนายกอลูกของนายขอแล้วถามว่าถามนาบีว่าท่านท่านนาบีมามัดท่านเนี่ยนะเป็นรซูนมาเผยแพร่ศาสนาขอล้อ์นะครับมาเผยแพร่ศาสนาอิสลามเนี่ยพระเจ้าของท่านเนี่ยเป็นลูกของใครนะเป็นลูกเต้าเราใครมาจากไหนนะครับก็เหมือนว่ามองว่าพระเจ้านี่ก็น่าจะเหมือนกับมนุษย์เนี่ยนะเป็นลูกเจ้าเราใครมาจากไหนอย่างไร แล้วก็พระถามนเบียงนนอัลลอฮ์สุบฮานหัวตาลาผู้สรงรอปลูกก็ได้ลงอายะครอ่านสุระอันอิคลาสลงมานะครับบอกว่าคุณมุฮัมมัดจงกล่าวกับพวกที่มาถามเนี่ยนะอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์คือพระเจ้าของของศาสนาอิสลามพระเจ้าของมุสลิมเนี่ยพระเจ้าของคนทุกคนเนี่ยอาฮานมีองค์เดียวคุณหัวรออัลลอฮ์มีองค์เดียวอัลลอฮุสมาตแล้วพระเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่งกับบุคคลทั้งหมดในโลกนี้คือ อัลอิฟติกอร์ว่าไงเงี้ยทุกอย่างในโลกเนี้ยต้องมาพึ่งพาอาศัยอัลลอฮ์ตาลาทั้งหมดนะครับทุกอย่างในโลกเนี้ยนะครับต้องมาพึ่งพาอาศัยในโลกคือมาพึ่งพาอาศัยอัลลอฮ์ตาลาทั้งหมดนะครับว่าอัลลอฮ์นะครับกุนมุฮัมมัดอัลลอฮ์อัฮัดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเสมออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอัลลอฮ์ุสซามัตอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเสมอคือทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมาพึ่งพาอัลลอฮ์ทั้งหมดนะครับ สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนียนะครับที่มีชีวิตเนี่ยพึ่งพอาใสยอรร์ทั้งหมดแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็พึ่งพอาใสยอรร์ทั้งหมดคุณวรวัตรอัลลอฮุซุลลอฮ์ลัมยาลิดว่าัมยูนัดและอัลลอฮ์ก็ไม่ได้กำเนิดใครแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกของใครนะก็คือหมายความว่าอัลลอฮ์ก็ไม่ได้เป็นพ่อแม่ใครแล้วก็ไม่ได้อัลลอฮ์ไม่มีลูกว่า่งยงนะไม่เหมือนพวกเราเนี่ยเรามีลูกแล้วอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ลูกใคร เพราะฉะนั้นจะมาเอาเปรียบเทียบกับมนุษย์ไม่ได้บอกว่านายกอลูกนายขออย่างเงี้ยไม่ได้จะมาบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นลูกของใครเนี่ยไม่ได้อัละก็บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้าที่พึ่งเสมอไม่ใช่เป็นลูกของใครและก็ไม่ได้มีลูกนะครับวะลัมยักุลละหูกฟุฟวะลาฮัดและอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยเป็นพระเจ้าซึ่งที่นะครับไม่มีอะไรจะมาเหมือนอัลลอฮ์นะครับถ้าพูดถึงตัวเราเนี่ยมีเรื่อนร่างแบบเนี้มีมีร่าง อัลลอฮ์มีซาดของพระองค์แต่าดพระองค์ไม่เหมือนกับเราจะมาเปรียบกันไม่ได้เลยนะทุกสีฟัตของเราไม่เหมือนกับเราทั้งหมดไม่ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงพูดอัลลอฮ์ทรงเห็นนะครับก็จะไลสกามิสลีชัยอดไม่มีอะไรเหมือนกับเราไม่ต้องจินตนาการมันจะเหมือนกันในในในโลกนี้เหมือนกันในแง่ของคําพูดเท่านั้นเองนะครับคําพูดว่าเห็นนะว่าพูดนะ ว่าได้ยินน,ยนะอะไรในคำพูดเนี่ยคือในคุรอ่านก็ใช้คําพูดเนี้ยซึ่งมันเหมือนกันแค่เนี้ยแต่ว่าฮาก,กิกัตเนื้อของมันเนื้อของมันเนี้ยไม่เหมือนกันเลยนะครับอัลลอฮ์สูงส่งตาอัลลอฮ์อัลลอฮ์สูงส่งเพราะฉะนั้นจะมาเทียบกันไม่ได้นะครับก็ขอให้พี่น้องเนี่ยได้ได้ได้รู้ไว้เลยว่าอัลลอฮ์ก็เลยตอบ นะมีพวกกูรูกูฟัตมังก,กาเนี่ยมาถามอัลลอฮ์ก็ตอบเองเลยว่าอัลลอฮ์เป็นอย่างงี้อย่างางี้เห็นไหมครับนี่อัลลอฮ์ตอบเองเนี่ยอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวอัลลอฮ์เป็นที่พึงเสมออัลลอฮ์ไม่ใช่ลูกใครอัลลอฮ์ไม่มีลูกอัลลอฮ์ไม่มีอะไรเหมือนกับอัลลอฮ์ชัดเจนนะครับไรสกัมิสลีเชอนวัสมิอานารีนะครับอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนอัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้น นะครับนี่คือหลักยึดของพวกเราต้องเน้นย้ำนะครับไม่ต้องไปคิดโน่นคิดนี้อะไรให้มากอาลัลลอ์บอกยังไงก็อย่างนั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้เราได้มี إ ي م านที่แน่นแฟ้นนะครับแล้ว إ ي م านของเราก็มีประโยชน์กับเราในโลกหน้าอัเลาะห์ด้วยการที่อัลละ์ตาลา,ลาจะรับอามันคุขึ้นงามความดีของเรานะครับบิลาลฮิตัฟีกวันฮิดายาสลามาัยกุมมุอะฮ์มะตุลลอฮ์บะเารกาตุ